รู้ไว้ไม่เสียหาย 10 วิธีการเตรียมรับมือกับภัยพิบัติจากสงครามนิวเคลียร์ วิธีเอาตัวรอดเมื่อวันนั้นมาถึง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะ เราทุกคนคงจะทราบกันแล้วว่าสถานการณ์ของปัจจุบันนี้มีโอกาสเกิดสงครามนิวเคลียร์มากๆ และถ้าเกิดขึ้นจริงเราจะทำยังไงเพื่อให้เรามีชีวิตรอด ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าไกลตัว แต่เราจะเห็นได้ว่าในช่วงนี้ต่างประเทศมีความขัดแย้งกัน นับวันยิ่งทวีความรุนแรงขึ้น ซึ่งสงครามนิวเคลียร์เป็นสิ่งที่รับมือยากที่สุด และต้องเตรียมการนานหลายปี เนื่องจากผลกระทบสงครามนิวเคลียร์นั้นกว้างขวางมาก และส่งผลยาวนานหลายปี ถ้าจะรอให้สัญญาณของสงครามชัดเจน แล้วค่อยเตรียมตัว คงไม่ทันเวลา การเตรียมตัวไว้แต่เนิ่นๆ ย่อมดีกว่า สิ่งที่จะเกิดจากสงครามนิวเคลียร์ หากมนุษย์ไม่ยับยั้งกิเลสความอยากในใจ การที่มนุษย์สร้างอาวุธสงครามขึ้นมา ก็เพื่อเอามาใช้ ไม่ใช่เอามาดูเล่น แต่สิ่งที่มนุษย์ลืมไปนั้นก็คือ เราอยู่บนโลกใบเดียวกัน หนึ่งประเทศที่จุดชนวนสงครามนิวเคลียร์ ประเทศของตนก็จะพังพินาศย่อยยับตามไปด้วย ในสงครามครั้งนี้ไม่มีผู้แพ้ผู้ชนะ มีแต่คำว่าหายนะกันทั่วหน้า ถ้ามนุษย์ยังไม่ฉลาดพอที่จะหยุดสงคราม หลังจากสงครามโลกเกิดขึ้นแล้ว ภัยพิบัติใหญ่จะตามมานั่นก็คือ น้ำล้างโลก คนที่รอดตายจะลำบากมาก จะเริ่มนับศูนย์กันใหม่ เพื่อสร้างยุคศรีวิไล รู้จักบาปบุญคุณโทษ ดำรงตนอยู่ในศีลธรรม กว่าวันนั้นจะมาถึง ก็น้อยคนที่จะรอดตาย ความรุนแรงที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะผ่านสื่อผ่านโลกออนไลน์ หรือผ่านความบันเทิงในรูปแบบของละครหรือภาพยนตร์ ล้วนส่งเสริม และทำให้คนส่วนใหญ่ จินตนาการถึงความร้ายแรงขั้นสุด ซึ่งอาจจะเกิดขึ้นบนโลกนี้ ด้วยน้ำมือของมนุษย์ได้ ระเบิดนิวเคลียร์และผลพวงของมัน คือความจริงอันเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง และมันเป็นระเบิดที่ร้ายแรงที่สุดเท่าที่คนเราคิดค้นได้ และได้บันทึกเอาไว้ในประวัติศาสตร์ ไม่แปลกที่เราจะเกิดความกังวลว่าอะไรจะเกิดขึ้น หากโลกของเราเกิดสงครามอีกครั้ง เป็นครั้งที่3 และเป็นไปได้ที่จะเป็นสงครามนิวเคลียร์ แน่นอนว่าสงครามครั้งนี้คงจะรุนแรงมากยิ่งกว่า เพราะไม่ได้มีเพียงสหรัฐอเมริกาเท่านั้นที่รู้จักและใช้นิวเคลียร์ ลองคิดเล่นๆดูว่าหากเกิดสงครามขึ้นเราคงไม่ได้เห็นระเบิดนิวเคลียร์เล็กๆ2ลูกเหมือนครั้งสงครามโลกครั้งที่2และมันก็คงไม่ใช่เรื่องเกินคาดเดาหากโลกของเราจะเจอกับระเบิดหลายสิบลูกหรือหลายร้อยลูกสิ่งมีชีวิตจะถูกคลื่นความร้อนสูงเผาจนระเหิดไปหมดสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดจะถูกความร้อนและแรงอัดอากาศพังทลายลงฝุ่นกัมมันตรังสีและฝุ่นจากระเบิดปกคลุมไปทั่วชั้นบรรยากาศโลกเข้าสู่ความมืดมิดไม่มีแสงไม่มีการสังเคราะห์แสงพืชที่ไม่โดนเผาตายก็ไม่สามารถสังเคราะห์แสงได้เมื่อต้นทางของระบบนิเวศไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้สิ่งมีชีวิตที่รอดจากแรงระเบิดต่างๆก็จะอดอาหารรวมถึงมนุษย์ด้วย ดังนั้นหากจะมีคนชนะและเหลือรอดจากสงครามนิวเคลียร์ได้ก็จะต้องพบกับค่ำคืนอันมืดมิดหนาวเย็นอันยาวนานความอดอยากความสูญหายจะทำให้ผู้ที่รอดผู้ที่ชนะสงครามกลายเป็นผู้แพ้เช่นกันหากคิดย้อนดูอีกทีแม้ว่าการใช้ระเบิดนิวเคลียร์เพื่อการสงครามจะเกิดขึ้นบนโลกของเราเพียง2 ครั้งจนถึงทุกวันนี้แต่การที่มีหัวรบนิวเคลียร์ที่พร้อมใช้งานกระจายอยู่ทั่วโลกกว่า 15,000 ลูกก็ไม่ได้ทำให้รู้สึกปลอดภัยขึ้นแต่อย่างใด ถ้าหากว่าเกิดสงครามนิวเคลียร์เกิดขึ้นจริงสิ่งที่น่าจะเกิดกับประเทศไทย 1. ภาคเหนือภาคอีสานหนาวตายจำนวนมากเพราะอุณหภูมิติดลบในหน้าหนาวไม่มีฮีตเตอร์และไม่ได้สร้างบ้านเรือนเผื่อไว้ 2. ภัยแล้งที่รุนแรงมากเพราะฝนหายไปมากกว่าครึ่งแม่น้ำโขงคงแห้งสนิท 3. ไร่นาสวนล่มทันทีปศุสัตว์ล้มตายเพราะอุณหภูมิลดลงมากไปจนเป็นคนละเขตภูมิอากาศ 4. ภาคใต้จะมีหน้าหนาวที่หนาวจัดไม่น่าจะมีน้ำเพียงพอสำหรับสวนปาล์ม 5. อาหารจะขาดแคลนไม่พอกินจะมีผู้คนอดตายจำนวนมาก 6. ประชากรโลกน่าจะตายใน nuclear winter หลายพันล้านคนเพราะไม่มีอาหารประเทศไทยน่าจะมีคนเหลือรอดไม่ถึงครึ่งประเทศ 7. จะเกิดเงินเฟ้ออย่างรุนแรงเงินจะไม่มีค่าเลย 8. จะมีคนอพยพหนีหนาวตายจากทางเหนืออาจเกิดสงครามขนาดย่อม สำหรับการเอาตัวรอด10 ข้อ 1. เตรียมอาหารน้ำสะอาดเพื่อหลบกัมมันตภาพรังสีสูงอยู่แต่ในบ้านให้ได้สัก 2-3 เดือนหลังจากนั้นรังสีจะลดลงไปมากแล้ว 2. เตรียมอาหารน้ำให้พอกินระยะแรก2 ปี 3. อพยพไปที่ที่ดินดี สามารถเพาะปลูกได้ ไม่ใช่เขตแห้งแล้ง และมีน้ำบาดาล ภาคใต้ ภาคตะวันออก มีโอกาสรอดสูงสุด เพราะฝนชุกที่สุด 4. เตรียมการเพาะปลูกพืชทนแล้งทนหนาว และเลี้ยงสัตว์ขนาดเล็ก 5. เตรียมระบบโซลาร์เซลล์ไว้ผลิตไฟฟ้า เพื่อมีไฟใช้ ปั๊มน้ำทำงาน 6. เตรียมยาเตรียมอุปกรณ์ช่าง อะไหล่ วัสดุจำเป็น ไม่ต้องเก็บเงินไว้มากนัก เพราะเงินจะเฟ้อจนไร้ค่า 7. เปลี่ยนเงินที่เหลือเป็นทองคำ 8. สร้างพันธมิตรและชุมชน ครอบครัวเดียวไม่มีทางรอดจากความป่าเถื่อนของยุคสมัย คุณต้องมีพรรคพวกและชุมชนที่ช่วยกัน 9. คุณอาจต้องติดอาวุธถ้ารัฐบาลไม่ล่มสลาย คุณอาจต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับนายทหารระดับสูง 10. อดทนต่อสู้ทั้งกายและใจให้ได้10 ปี ใครก็ตามที่รอดมาได้ ซึ่งคิดว่าทั้งโลกคงเหลือไม่ถึง100 ล้านคน บางทีอาจจะแค่หลักแสน พวกเขาก็จะมีหน้าที่สร้างโลกขึ้นมาใหม่ ธรรมชาติคงใช้เวลาหลายร้อยปีกว่าจะเริ่มฟื้นตัว และนับพันปีกว่าพืชและสัตว์จะเริ่มกลับมา ส่วนมนุษย์อย่างพวกเราน่าจะใช้เวลาหลายพันปีกว่าจะสร้างอารยธรรมกลับมาได้เหมือนเดิม ไม่ต้องถามว่าโลกจะเป็นยังไง จงถามตัวคุณเองว่าคุณเตรียมความพร้อมแล้วหรือยัง เน้นย้ำว่าโลกเรากำลังเปลี่ยนแปลงเข้าสู่ยุคโรคระบาด สงครามการเมือง สงครามโลก ภัยพิบัติทางธรรมชาติอย่างแท้จริง สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกท่านเตรียมตัวให้พร้อม รับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคต เพราะไม่มีอะไรที่แน่นอน หมั่นสวดมนต์ตั้งจิตภาวนา และสร้างบุญสร้างกุศลเอาไว้ด้วยนะคะ และถ้าหากว่าท่านผู้ฟังชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ